โอเค
มัน
โอเคครับ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน โอเค อันไหนวะลืมเลย
รู้สึกปวดหัวตาม
กระโดดไม่ทันแล้ว 1 2
นั่งก่อน
6 7 8
นั่งก่อน นั่งก่อน
ที่บ้าน AF มีกัน24 คน
ก็เหลือเวลาซ้อมอีกนิดหน่อย โอเค พี่มาส่งได้เท่านี้ โอเคที่เหลือหน้าที่
หนูว่ายน้ำไปเองนะลูก
น้องๆแล้ว ที่เหลือหน้าที่น้องๆแล้วโอเค เป้าหมายเรายังอยู่เหมือนเดิม โอเค พี่เชื่อว่าเป้าหมายเรายังอยู่เหมือนเดิม อยู่ที่ว่าใครจะเดินต่อหรือว่า ใครจะถอยหรือว่าใครจะอยู่เฉยๆพี่ว่าความรู้ที่ได้ ตลอดไม่รู้มากน้อยแค่ไหนไม่รู้แต่พี่ว่ามันส่งให้หนูก้าวต่อไปได้ คือทุกคนมีความเป็นตัวเองมากขึ้น แต่ทีนี้เสน่ห์มันไม่ออกเพราะหนูไม่ยอมโยนมันออกมา จำไว้ acting ง่ายๆในความเชื่อของพี่คือ คุณทำมาก่อนทำอะไรก็ได้ทำจริงอะ มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเขาลดเอง แต่ถ้าให้พี่มาเพิ่มให้คุณครูมาเพิ่ม ให้ผู้กำกับมาเพิ่ม ให้โคโรกราฟมาเพิ่ม มันยากกว่าเพราะมันไม่ใช่ตัวหนู โอเค แล้วก็เนี่ย ส่งได้แค่นี้จริงๆแล้วเดี๋ยวตอน blocking มันคือการทำงานแบบ
มืออาชีพ
สุดๆโอเคแล้วเวทีมันใหญ่มากเวลามันน้อย ขึ้นเวทีมันจะหลงๆลืมๆไม่ได้แล้ว ร้องเนื้อร้องก็ไม่ได้แล้วเพราะมันต้อง sound check จริง มันร้องจริงทุกคน โอเค เหลือเวลาอีกกี่ไม่กี่ชั่วโมงอะ พี่เชื่อว่า อาจจะ2 ชั่วโมงก็เก่งได้แล้วล่ะ ถ้าทำมันจริงๆแล้วก็สุดฤทธิ์กับมันจริงๆตอนนี้ character ทุกคนมีแล้ว แต่ออกไม่สุดแค่นั้นมันกักอะ มันไม่โยนพลังมันน้อยอะพลังมันน้อยมาก โอเค ของหนูพลังเยอะ แต่ทีนี้ต้องโยนต้องสื่อสารคนดูอะ โฟกัสหนูแข็งเพราะว่าหนูโฟกัสจุดเดียวเนี้ย มันก็เลยแข็ง หนูลองกวาดสายตา ส่งส่งส่ง เขาไม่ส่งยังไงก็ต้องเอาส่งให้ได้ไม่สนใจก็ต้องให้สนใจให้ได้ต้องให้รู้สึกเนี้ย โอเค ทุกคนเป็นตัวจริงสำหรับคุณครูทุกคน โอเคและทุกคนก็เป็นตัวจริงสำหรับ กลุ่มที่ชื่นชอบหนู พี่เชื่อว่า ทุกคนในนั้นรักพวกหนูทุกคน โอเคอย่าทำให้เขา เรามา enjoy อะแค่นั้นเอง เรา enjoy สนุก คืออันนี้มันเป็นเรื่องของ โอกาสสุดๆพี่เชื่อ โอกาสแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่โอกาสยังไงก็แพ้ความพยายาม กับความตั้งใจ คุณเก่งที่ไหนคุณอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าคุณเก่ง โอเค ไม่มีแรงแล้วขอบคุณมาก
ครับ
เจอกันเย็นนี้
เจอกันไปทานข้าว
โอเค
เจอกันคืนนี้ครับ
เจอกันเย็นนี้นะ อ๋อและยากที่สุดสำหรับงานกลุ่มคืออันไหนพร้อมคือพร้อม เพราะว่าเราฟรีสไตล์ไม่ได้อันไหนที่มันพร้อม
อือฮึ
หลุดแล้วต้องกลับมาให้ได้ไม่ใช่หลุดแล้วช่างมัน เพราะมันเป็นงานกลุ่ม อันไหนที่เขาให้หลุดหลุดเลย ความเป็นตัวเองสุดๆโอเค
นะครับ
ขอบคุณครับไปแล้ว
Blocking อย่าเล่น โดยเฉพาะ A เพราะเวลามันจำกัดนะลูกนะอะไรที่พี่ปล่อยให้เล่นเราเล่นได้นะครับ
โอเค
โอเค ครูกานต์พูดแล้วขนลุกเลยนะครับเมื่อกี้
โอ้โหเพราะว่าซึ้ง
ปวดขี้
ไว้นี่ไปขี้เลยไปขี้
นั่นอยู่ไม่เคยเล่นเลยขอฉันเล่น 29 เป็น
เอานี่ของเขา
แกเล่นดิทุกคนรอสวดมนต์อยู่อะ
กินข้าวกับน้องไหม
กินข้าว เอาเพลงมาฟังหน่อยดิ มัมมัม
ตีเป็นเปิงมาพี่ไม่ใช่ นี่มันเปิงหมา
มัมมัม
อ่ะ
เปล่า
ให้
ไม่เอา
ส้มตำทะเลอะไรอ่ะ
อะไรอีกอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเล่นเองอ่ะ
ฉันเปิด
มันเล่นเอง
เปม
พี่แกทิ้งแกแล้วอ่ะ
ฮะ
พี่แกทิ้งแกแล้วอ่ะ
อะไรนะ
พี่แกทิ้งแกแล้วอ่ะ
พี่โฟกพี่ทิ้งเหรอ ไม่สนใจใช่ไหม ปิมไป
ฉันไม่อยากอยู่ตรง
แกไปดูแลปิม
มันชอบแกล้งฉัน
เฮ้ยไม่มีคนคุยด้วย